บอกไว้เลยว่าน้องน้องน้องไม่สบายครับผมก็เลยมีการยกเลิก แคนเซิล กันกันกลางกลางวันอะไรเงี้ยครับผมก็ต้องขออภัยด้วยนะน้องน้องจริงๆถ้าน้องมาไหวน้องคงอยากมาแหละครับเท่าที่ได้ทราบมาแบบเหมือนปวดท้องปวดบิดอะครับประมาณปวดปวดบิดแล้วก็เหมือนกับลุกไม่ไหวอะไรเงี้ยครับอยู่โรงพยาบาลครับตอนนี้ก็ก็ตกใจครับก็ตกใจเหมือนกันนะครับผมเพราะจริงๆแล้วเขาเป็นคนที่ค่อนข้างรับผิดชอบกับงานมากๆเดี๋ยวรอรอ อาการเขา confirm ดีกว่าครับอันนี้ให้น้องให้น้องตอบดีกว่า
ใส่ชุดว่ายน้ำเซ็กซี่เบาๆเนาะที่ไปต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ย
ที่ไหนฮะ
ที่นอร์เวย์ค่ะ
ที่
อ๋
ไปที่บ้านอะไรอย่างเงี้ย
นอร์เวย์เป็นไงบ้างเห็นแล้วเป็นยังไงบ้าง
อ ก็ ก็ไม่ไม่ทราบเหมือนกันครับแต่ว่าได้เห็นเหมือนกันครับผมก็ไม่ไม่มีอะไรมั้งก็ มันก็อยู่อยู่เป็นเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นตามเอ่อ กาลเทศะมากกว่านะเพราะว่าว่ายน้ำอยู่ออกกำลังกายอยู่อะไรเงี้ยเราก็จะใส่ชุดกันอีกแบบนึงที่แบบเอออาจจะไม่ได้แบบเป็นชุดที่ทางการอะไรเงี้ยว่าน้องเขาไปไปเล่นน้ำกันกับครอบครัวอะไรเงี้ยครับผมก็เป็นเป็นธรรมดามากกว่าไม่ได้เอ่อแบบหวือหวาอะไรขนาดนั้นมั้งครับ